ย้ำปิดท้ายประเด็นนี้คือ ช่วยจริงไหมครับอาจารย์ครับช่วยได้จริงไหมครับ
โอ้โหนะครับผมมองว่าในกระบวนการแก้หนี้นอกระบบนั้นนะครับตอนนี้ถ้าเกิดว่าเป็นตัวหน่วยงานนะครับทางอำเภอเองหรือปกครองเองหรือทางศูนย์ดำรงธรรมเองท่านก็ส่งมาที่อัยการหมดนะ
ครับ
ท่านไปร้องศูนย์ดำรงธรรมศูนย์ดำรงธรรมก็ไม่มีผู้ไกล่เกลี่ยให้นะครับเพราะท่านเองก็มีภารกิจในการรับเป็นแม่งานกระจายงานอยู่นะเยอะไปหมดอำเภอเองก็ไม่เกินสองแสนบาทเองครับนี่ระบบเดี๋ยวนี้ไม่ใช่สองแสนนะอำเภอเองมีผู้ไกล่เกลี่ยสามารถไกล่เกลี่ยได้ไม่เกินสองแสน
ครับ ครับ
นะครับคณะกรรมการของพรบไกล่เกลี่ยหกสองที่คุณถนอมพูดก็เจรจาได้ไม่เกินกี่ล้านบาทแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าในส่วนของอัยการนั้นไม่จำกัดจำนวนแล้วก็เราใช้ตัวกฎหมายมีอนุกรรมการนะครับที่สิบสามหน่วยงานในจังหวัดนั้นเป็นอนุกรรมการกับเราด้วยนะครับ
ครับ ครับ อืม
มาหาเราเนี่ยถ้าเจรจามาหาเรานี่ของจริงครับ นะครับ
ครับ
อืม
นี่ที่ที่อาจารย์พูดเนี่ยที่ผมย้ำเพื่อเพื่อให้คุณผู้ชมได้มั่นใจในสิ่งที่อาจารย์กำลังนำเสนอเนี่ยนะครับผมศึกษานี่ผมฝากตัวเป็นศิษย์อาจารย์เลยนะเนี่ย
ครับ อืม ครับ
นะครับเพราะว่า
ครับยินดีครับยินดีทั้งสอง
ได้ผลนะครับครับ
ผมผม
ท่านเลยครับยินดีครับ
ผมฟังผมฟังการบรรยายของอาจารย์มาเนี่ยนี่นี่คือความรู้บางคนผมถามว่าผมไปรู้มาจากไหนเนี่ยผมก็รู้จักอาจารย์ณรงค์ถ้าผมพูดผิดนี่ต้องโทษอาจารย์นะไม่ใช่โทษหนอม
ครับ อืมฟังมาจากอาจารย์
เอา
นะ
<laughs>
<laughs> ยินดีครับยินดีครับ
เจอเจอตัวแล้วครับอาจารย์ <chuckles> ครับ
เออทีนี้อย่างนี้ครับอาจารย์ครับ เออเอาเอานี้เอาเฉพาะเรื่องแรกก่อนนะ
ครับ
เรื่องการแก้หนี้นอกระบบเดี๋ยวมีเรื่อง
ครับ
อืม
อื่นๆเดี๋ยวผมจะชวนอาจารย์มาเนี่ยเสาร์อาทิตย์เรามีเวลาที่
ครับ
ครับใช่ๆไปทำงาน
อาจารย์พออยู่บ้านเพราะอาจารย์ถึงศุกร์อาจารย์ก็จะต้องไปบรรยายไปโน่นนี่นั่นนะครับอาจารย์ครับในวัน
ใช่ครับ
วันก่อนต้องขอโทษด้วยเรื่องกองทุนหมู่บ้านวันนั้นกำลัง
นี้ก็อาจารย์อยู่บ้าน
conference สดอยู่ครับต้องขออภัยจริงๆนะครับ
ครับได้
อืม
ขออภัย
ครับอาจารย์
ครับไม่
ด้วยครับ
เดี๋ยวจะ
เป็นไรครับ
ครับ
ค่อยๆให้ความรู้และประชาชนฟังและท่านจะสามารถจะไปทำได้อย่างที่อาจารย์บอกก็คือไปที่อัยการจังหวัดนะอยู่จังหวัดไหนไปจังหวัดนั้นหรือถ้าที่ที่อำเภอของท่านมีศาลจังหวัดอยู่
อืม ครับ อืมก็ไปได้
นะครับท่านก็ไปที่อัยการที่อำเภอที่นั่นก็มีอัยการอยู่นะครับ
ครับ